AmarinTV
อยากขอบคุณตัวเองครับผมที่มาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงก็ไม่รู้นะ <laughs> พาตัวเองมาอยู่ตรงนี้ได้ผมแค่รู้สึกว่าความเป็นตัวเองนี่แหละดีที่สุดแล้วใช่ครับ
แล้วกำลังใจสำคัญของเจมีไนน์คือใคร
ก็แม่นี่แหละครับแม่แล้วก็แฟนคลับที่คอย support เราอยู่อ่ะผมเข้าวงการก็เพราะแม่ผมทำทุกวันนี้เพื่อให้แม่ผมสบายแล้วแม่ผมต้องสบายไปจนถึงวันที่แบบวันลมหายใจสุดท้ายของเขาอะเขาต้องสบายแล้วเขาต้องหายห่วงเขาต้องภูมิใจในตัวเราจนถึงวันสุดท้ายของเขาเราก็เลยแบบ ต้องทำให้ได้
พี่เคยได้ยินเจมีไนน์บอกว่าตัวเองเป็นคนร้องไห้ยากพี่ว่าไม่นะ
หรอ
สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะคุณอยู่กับแอนทองประสมในรายการแพรว talk TV พื้นที่ชีวิตของแขกรับเชิญคนพิเศษตัวจริงจากทุกวงการที่จะชวนทุกคนมาเจาะลึกประสบการณ์และความคิดผ่านจุดเปลี่ยนของชีวิตให้เติบโตไปพร้อมๆกันในแบบ Empowering Conversation ค่ะแพรว talk TV EP นี้นะคะขอต้อนรับเจมีไนน์นรวิชญ์ ฐิติเจริญรักษ์ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
หล่อจังเลย
โอ้ยโหพี่แอนพี่แอนสวยตลอดกาล
จริง คุณต้องเคยดูละครพี่รู้
เคย
<laughs> ดูตามแม่ใช่ไหม
ดูกับแม่ครับดูกับแม่กับพ่อเลยก็ตอนนั้น
ซึ่งตอนนั้นเราน่าจะ 3ขวบหรือเปล่า
คือละครเรื่องแรก ผมไม่ขนาด3 ขวบแต่ว่าก็ตอนนั้นเด็กๆครับผม
ค่ะ
จะดูกับพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าชอบมากเป็นละครเรื่องแรกที่ดูครับผม
ค่ะ แล้วตอนนี้ก็เติบโตมาเร็วมากเลยนะมาทันพี่แล้วอะ
โอ้
ตอนนี้อยู่วงการมากี่ปี
โห
5-6 ปีไหมคะ
อยู่มา5 ปีครับประมาณ5 ปีนิดๆครับผม
รู้สึกเร็วไหม
เร็วนะผมรู้สึก
เนาะ
มันเร็วมากเลยแบบยังไม่ทันทำอะไรเลยก็5-6 ปีแล้ว
แล้วรู้สึกว่าตัวเองเติบโตขึ้นไหมคะนับจากวันแรกที่เราเข้ามา
โตขึ้นแบบก้าวกระโดด
นะคะ
<laughs> โตขึ้น
แบบความคิดเราเปลี่ยนเลยใช่ไหม
มาก ใช่ความคิดกับแบบ คือผมว่าด้วยความที่เข้ามาตั้งแต่แบบประมาณ15-16อ่ะเรายังไม่ได้เจอ อะไรเยอะยังไม่ได้
ค่ะ
รู้สึกว่าเรายังอยู่ในบับเบิ้ลของแบบการอยู่ในโรงเรียนการแบบพ่อแม่ไปรับไปส่งอะไรเงี้ยยังไม่ได้เจอ โลกกว้างเท่าไหร่แบบโลกข้างนอกโลกการทำงานโลกการแบบ เจอคนใหม่ๆความคิดใหม่ๆอะไรเงี้ยเราเลยแบบรู้สึกตื่นตาตื่นใจรู้สึกแบบ
ค่ะ
อะไรกันครับเนี่ยตอนแรก
คือเจมีไนน์มีความฝันอยากจะเข้าวงการอยู่แล้วหรือเปล่าตอนช่วง 15-16 อะค่ะ
ไม่ครับตอนนั้นอยากเรียนหมอครับผม แล้วก็แม่คือแม่เห็นว่าผมมาร้องเพลงได้
อ๋อ
แม่ก็เลยพาผมแบบลองออดิชั่นที่นี่แหละ GMMTV ดู
ค่ะ
ว่า ลองดูเอาไปเป็น port ในการสมัครมหาลัยอะไรอย่างงี้
ค่ะ
ผมก็เลยว่า ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆก็คือไม่อยากไปมากๆผมยังไม่อยากไปผมทะเลาะกับแม่เลยแบบร้องไห้ร้องห่มร้องไห้ไม่อยากไปเพราะว่าไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้อะไรเกี่ยวกับวงการบันเทิงเลยอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ก็ร้องห่มร้องไห้แต่แม่บอกว่า งั้นไม่เซ็นก็ได้แต่ว่าลงจากรถแล้วหาทางกลับบ้านเอง
อุ้ยทำไมแม่เข้มขนาดนั้นน่ะ จริงดิ
แม่ผมเป็นคนไม่อยากให้ทิ้งโอกาสแบบเวลาที่ได้โอกาสมาเราไม่อยากให้ทิ้งโอกาสอะไรเงี้ยเขาก็เลยยืนยันว่า เขาคือในความคิดเขาเขาคิดว่าเราทำได้แน่นอน
ค่ะ
แต่ในความคิดเราเรารู้สึกเราทำไม่ได้แน่นอน <laughs> เพราะว่า
ทำไมถึงกลัวอะไรทำไมถึงคิดว่าตัวเองจะทำมันไม่ได้ดี
รู้สึกมันไม่ใช่ที่ที่เรา มันไม่ใช่ที่ที่เราคุ้นเคยไม่ใช่ที่ที่เรารู้จัก แล้วก็ มันเป็น อะไรที่เราต้องออกมาทำงานก่อนคนอื่นเขาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็เลยรู้สึก มันไม่ใช่comfort zone ตัวเองครับ
ค่ะ
ใช่ก็
มีใครเคยบอกหรือเปล่าว่าวงการมันน่ากลัวคือเคยมาแบบให้ข้อมูลตรงนี้
เลยกลัวเฉย ไม่เคยมีใครบอก ไม่เคยมองวงการในแง่ร้ายนะตอนนั้นอะ
ค่ะ
ก็คือคิดว่าวงการมันก็แบบเอ้ยมันก็ดูน่าสนุกดีอะไรเงี้ยแต่แค่รู้สึกว่าเราไม่รู้จักในสิ่งนี้ในที่แห่งนี้ แล้วเราไม่รู้เราเข้าไปแล้วเราต้องทำอะไรบ้างเฉยๆครับ
แต่เราก็รู้อยู่แล้วว่าถ้าเรามาแล้วเราทำสิ่งนั้นน่ะถ้าเราได้เราก็ต้องไปต่อแต่พอเขาจับคุณเซ็นสัญญาคุณกลับไม่เอากับตัวเองในตอนนั้น
คือจริงๆอะผมไม่เอาตั้งแต่แรกแล้ว แต่แม่ผมบังคับมา
อ๋ออ๋อก็ไปเพราะแม่เลย
ใช่ไปเพราะแม่ แล้วก็เซ็นก็เพราะแม่
ค่ะ
จะทำทุกวันนี้อยู่ก็เพราะแม่
โอ้ยน่ารักมาก
<laughs> ครับผมใช่ใช่
ค่ะ แล้วในวันที่คนเรียกชื่อคุณได้ว่าเจมีไนน์เจมีไนน์ทุกคนจดจำชื่อคุณได้ความรู้สึกที่มันตอบแทนเรามันเป็นยังไงคะ
ครับผม โหตอนแรกผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยชอบชื่อนี้เลย ไม่ค่อยชอบชื่อเจมีไนน์เท่าไหร่เพราะรู้สึกว่ามันยาวมันแบบมันเป็นชื่อแปลกแบบปกติชื่อเพื่อนก็จะแบบ พีท อินดี้เออใช่มันจะสั้นๆไงแต่ของเรามันจะยาวแปลกๆแบบไม่มีใครรู้ความหมายต้องอธิบายให้คนฟังตลอดอะไรเงี้ย
สั้นๆ ค่ะ
ตอนแรกไม่ชอบ แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าเออมันมีเอกลักษณ์ดีแบบเวลาที่คนเรียกแล้วมันแบบ
เนาะ
เออมันเขาเรียกเราจริงๆอะ <laughs> เพราะมีแค่เราคนเดียว
คือในวันที่คนเขาเรียกคุณชื่อนี้เนี่ยคุณรู้สึกว่าเริ่มมีชื่อเสียงแล้วคุณรู้สึกฟินกับมันไหมอะมุมมองทางวงการมันก็เปลี่ยนไปไหมเริ่มรู้สึกสนุกขึ้นไหม
ที่ชื่อแบบนี้ ครั้งแรกที่มีคนเรียกใช่ไหมผมรู้สึกว่าผมรู้สึกตื่นเต้น แล้วก็ผมรู้สึกว่า เอ๊ะ ใช่เหรอเอออันนี้คือแฟนคลับเราจริงๆเหรอ
ค่ะ
อืมใช่
มันก็แบบว่าชุ่มชื่นหัวใจเหมือนกันนะในวันที่เราเข้ามาแล้ว
ครับผมก็ดีใจที่แบบ เออเขารู้จักเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาจำเราได้ด้วย
ค่ะ แล้วถ้าให้เทียบกับเพื่อนในวัยเดียวกันตอนนั้นเจมีไนน์ทำงานแบบตั้งแต่ 15-16 เนอะ
ครับ
ขณะเพื่อนยังเตะบอลเที่ยวเล่นกันอยู่เลยเรากระโจนมาทำงานแล้วอะรู้สึกว่าตัวเองได้หรือเสียโอกาสอะไรกับช่วงเวลาตรงนั้นไปไหมคะ
อืม อืม ได้ก็ได้มาเยอะครับผมก็อ่ะก็ได้ทำงานก่อนคนอื่น ได้เงินมาเลี้ยงดูพ่อแม่ได้เลี้ยงเงินมาเลี้ยงดูตัวเอง ได้มีอิสระ มากกว่าคนอื่น แล้วก็รู้สึกว่า ได้สังคมใหม่ๆ ได้connection ใหม่ๆ ที่เราสามารถเอาไปใช้ในอนาคตได้ครับผมแต่ว่าข้อเสียก็มีเหมือนกัน ก็มีตรงที่เราก็เสียความเป็นเด็กไปเสีย เสียโอกาสที่เราจะได้เรียนมหาลัยกับเพื่อนๆได้ทำกิจกรรมมหาลัยกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ เสียความเป็นส่วนตัวด้วยเสียความเป็นตัวเองไปประมาณหนึ่งด้วยครับผม
ถ้ามีเด็กอายุ15คนหนึ่งถามคุณว่าแล้วเราควรจะแลกกับมันไหมคุณจะตอบเด็กคนนั้นว่าไงจริงป่ะคุณยังอยากให้เขากลับไปใช้ชีวิต
ผมจะตอบไม่ควร ใช่ ใช่ ถ้าเลือกได้ตอนนั้นแล้วถ้าเลือกได้ว่าจะเข้าวงการตอนไหนผมก็จะเข้าตอนที่ผมเรียนจบ
เอาให้จบก่อน
ใช่ ใช่ใช่ใช่ถ้ามีเด็กอายุ15 16เด็กๆอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
มาถามว่าเข้าวงการดีไหม ผมก็จะบอกว่าจะถ้าอยากเข้าก็เข้าได้นะแต่ว่าก็ถ้ายังรู้สึกว่ายังอยากสนุกกับชีวิตอยู่ยังอยากใช้ชีวิตเป็นคนปกติอยู่แล้วก็แบบอยากมีความเป็นเด็กใช้ความเป็นเด็กแล้วก็
ค่ะ
เอาความสนุกให้เต็มที่โดยที่ไม่มีใครมาสนใจว่าเราจะทำอะไรอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็รอก่อนดีกว่าอะไรเงี้ยอืม
แล้วในตอนนั้นที่เราต้องทำสิ่งนี้แล้วอะเราคุยกับตัวเองยังไงอะเพราะเราต้องทิ้งอีกด้านหนึ่งของเราไปช่วงชีวิตวัยรุ่น
ครับ คือตอนแรกอะผมไม่ได้คิดว่ามันจะขนาดนี้
เราดีลกับตัวเองยังไง ไม่คิดว่าจะมาไกลด้วยใช่ไหม
<laughs> ผมคิดว่าแบบเล่นๆอะแบบ
อืม
มันเป็น แบบงานเวลาว่างของเราแบบ
ค่ะ
อยากทำอันนี้ตอนไหนอยากทำตอนไหนก็ทำอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
<laughs> คิดว่ามันเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งของเรามากกว่าเราไม่คิดว่ามันจะสามารถมาเป็นแบบ full time ได้ขนาดนี้
ค่ะ
เราจะมีชื่อเสียงจนแบบเรา มีงานทุกวันขนาดนี้ก็เลยช็อกกับตัวเองอยู่เหมือนกัน
แต่ก็โอเคสิ่งที่ได้มามันก็
<laughs> ครับผมก็โอเคครับผม
มาเราก็โอเคกับมันเนอะแต่เห็นบอกว่าที่เจมีไนน์เดินมาได้ถึงทุกวันนี้เพราะว่ามีแม่
ครับผม
support หนักมาก
ใช่ครับใช่ใช่
ตอนเด็กๆติดแม่ไหมคะ
ก็อยู่ด้วยกันแทบทุกวัน <laughs> ติดพ่อแม่ครับผมพ่อแม่ก็จะไปรับส่งตลอดที่โรงเรียนอะไรเงี้ยแบบเวลาไหนที่เราไม่ได้อยู่โรงเรียนเราก็จะอยู่กับพ่อแม่เนี่ยครับไม่ค่อยติดเพื่อนจะอยู่กับพ่อแม่ซะส่วนใหญ่ครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วเห็นคุณบอกว่าคุณแม่เนี่ยเป็น perfectionist มากๆเลย
ใช่ครับใช่ใช่
ยังไงนะคะอธิบายให้พี่ฟังหน่อย
คือทุกอย่างที่ผมทำอะไรเงี้ยเขาจะอยากให้ผมดีที่สุด ในทุกๆอย่างสมมติตั้งแต่เด็กละถ้าได้คะแนน80เต็ม100อะไรเงี้ยเขาจะบอกว่าทำไมไม่ได้90ทำไมไม่ได้100อะไรเงี้ยแล้ว สมมุติว่าเราไปเล่นกีฬาสักกีฬาหนึ่งเราก็ต้องเก่งที่สุดในทีมอะไรเงี้ยถึงเขาจะโอเค
แม่ให้ ความคิดอะไรกับเราว่าทำไมเราถึงต้อง hit score ที่มันมากที่สุด
คือจริงๆอ่ะเขาก็โอเคกับสิ่งที่เราเป็นอยู่แล้วแหละแต่เขาแค่รู้สึกว่าเขาอยากพุชเราให้ทำให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้หรือว่าทำให้ดีกว่าเท่าที่เคยทำมาอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะ ทำให้ดีที่สุดอย่างนี้ แล้วสิ่งที่แม่เขาเรียกอะไรเรียกว่าส่งเสริมหรือจะเรียกว่าแอบกดดันเราตรงเนี้ยคุณก็คือคล้อยตามแม่ด้วยใช่ไหมไม่ได้ว่าดื้อด้านหรือแบบไม่อยากจะทำ
คือถ้าถามว่าอยากจะทำไหมก็ไม่ได้อยากทำครับผมแต่ว่ารู้สึกว่าตอนนั้นน่ะเราไม่ได้มีความคิดเป็นของตัวเองว่าแบบ
อ๋อ
เราอยากทำอะไรเรายังไม่รู้ว่าเราอยากทำอะไรเราอยากเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราเลยทำตามแม่ไปก่อนเพราะว่า
เหมือนเรายังเด็กอยู่ ค่ะ
แม่เราก็ฟังแม่มาตลอดทั้งชีวิตว่าแบบเราควรทำอะไรเราก็เลยทำไปจนที่เรารู้สึกว่าสิ่งที่เราทำไปมัน
ค่ะ
ก็ดีนะสิ่งที่แม่เราบอกมันก็ดีนะเราก็ เลยทำต่อไปครับผม
เราเรียกได้ว่าตอนนี้เราอ่ะเป็นแอบติด ความเป็น perfectionist จากแม่มาไหมได้ DNA นี้มาบ้างไหมคะไหนลองรีวิวให้ฟังหน่อยว่า <laughs> ตัวเองได้จากแม่มากี่เปอร์เซ็นต์
คือผมเป็นคนชิลมากๆแบบเป็นคนที่ไม่ค่อยคิดมากไม่ค่อยคิดอะไรเยอะแยะอะไรเงี้ยแต่ถ้ามันมีงานใดงานหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมไม่ได้ทำถึง มาตรฐานของตัวเองได้หรือว่าเรา set standard เราไว้อยู่ตรงเนี้ยแต่เราทำได้อยู่แค่เนี้ยเราจะรู้สึกเครียดมากว่าแบบทำไมเราถึงทำไม่ได้ตามที่เราคาดหวังตัวเองเอาไว้อะไรเงี้ย
อ่า ค่ะ
ใช่ก็จะกดดันตัวเองในมุมที่เราอยากทำให้ได้ดีที่สุดแต่เราทำได้ไม่ถึง
งั้นสรุปแล้วคุณก็ได้ DNA แม่มาแหละ
ได้เหรอ
ได้นะ
<laughs> แต่ผมไม่ได้ expect ความ perfect นะ ผม expect ความเป็นธรรมชาติของทุกๆอย่างเลยแต่ว่าแค่รู้สึกว่าเรามี standard ของตัวเองแค่ต้องทำให้ถึงแค่นั้นเอง
พี่เห็นเจมีไนน์ดูเป็นคนเข้มแข็งนะถ้ามองจากข้างนอกอะไรเงี้ยแล้วก็ดูชิลแต่ก็มีความเข้มแข็งอยู่อยากรู้ว่าจริงๆแล้วตัวเองมีมุมที่อ่อนไหวบ้างไหมอะ
ครับผม ไม่ค่อยให้คนอื่นเห็นครับผมเพราะว่า
แต่มี
มี ก็โอ้เป็นธรรมดาของคนครับผมผมว่า
คุณอ่อนไหวกับอะไรอะคะเราเคยสังเกตตัวเองไหมว่าแพ้ทางกับสิ่งนี้อะไรเงี้ย
ผมอ่อนไหวกับอะไรอ่อนไหวกับครอบครัวผม
พี่เห็นเจมีไนน์ดูเป็นคนเข้มแข็งนะถ้ามองจากข้างนอกอะไรเงี้ยแล้วก็ดูชิลแต่ก็มีความเข้มแข็งอยู่อยากรู้ว่าจริงๆแล้วตัวเองมีมุมที่อ่อนไหวบ้างไหมอะ
ครับผม ไม่ค่อยให้คนอื่นเห็นครับผมเพราะว่า
แต่มี
มี ก็โอ้เป็นธรรมดาของคนครับผมผมว่า
คุณอ่อนไหวกับอะไรอะคะเราเคยสังเกตตัวเองไหมว่าแพ้ทางกับสิ่งนี้อะไรเงี้ย
ผมอ่อนไหวกับอะไรอ่อนไหวกับครอบครัวผมไม่อยากเห็นแม่ผม
เสียใจ
เสียใจใช่ก็ คือทุกอย่างในชีวิตผม based on แม่ผมหมดเลยไม่รู้ทำไมแต่รู้สึกว่า ถ้าในวันหนึ่งที่ผมเห็นแม่ผม ผิดหวังหรือว่าเสียใจกับอะไรสักอย่างกับผมผิดหวังกับผม
ค่ะ
หรือว่าแบบเสียใจกับอะไรอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะรู้สึกแบบ รู้สึกไม่โอเคอะรู้สึก
ค่ะ
ใช่รู้สึกไม่ชอบใช่ครับ
แล้วกำลังใจสำคัญของเจมีไนน์คือใคร
ใจสำคัญของผมเหรอก็แม่นี่แหละครับแม่แล้วก็แฟนคลับที่คอย support เราอยู่ครับคืออย่างที่ผมพูดไว้แหละทุกอย่าง based on แม่ผมเลยถ้าผมเข้าวงการก็เพราะแม่ผมทำทุกวันนี้เพื่อให้แม่ผมสบายแล้วแม่ผมต้องสบายไปจนถึงวันที่แบบวันลมหายใจสุดท้ายของเขาอะเขาต้องสบายแล้วเขาต้องหายห่วงเขาต้องภูมิใจในตัวเราจนถึงวันสุดท้ายของเขาเราก็เลยแบบ
อืม
ต้องทำให้ได้ แล้วในวันที่เราทำได้แล้ว
แล้ว
แล้ว เขาจากไปอย่างสงบแล้วเราก็จากไปได้แล้วเหมือนกันผมรู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะ ถ้าเราต้องอยู่ตัวเองอยู่กับตัวเอง
โดยที่แม่ไม่อยู่แล้ว
โดยที่แม่ไม่อยู่แล้วหลังจากนั้นเป้าหมายของผมก็
แล้วเป้าหมายของตัวเองคือ
แค่ทำทุกวันให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้มั้งครับในเวลาที่เรายังมีเหลืออยู่แล้วก็ พยายาม มีความสุขกับทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพราะเรารู้สึกว่าทุกวันนี้เราใช้ชีวิต แบบสุดมากๆหนักมากๆในช่วงเวลาที่ผมเหลืออยู่ผมก็คิดว่าน่า
ค่ะ
จะใช้ชีวิตให้มีความสุขที่สุดแล้วก็พยายาม ออกไปหาแบบไปหาอะไรใหม่ ๆทำเรื่อยๆให้ตัวเองไม่หมดไฟในทุกๆวันนี้ครับผม
ค่ะ
จะเป็นในแนวนั้นมากกว่าใช่ เพราะว่าทุกวันนี้ผมทำเพื่อคนอื่นมาตลอดเลย ไม่เคยทำเพื่อตัวเองเลย ก็เลยอยากทำเพื่อตัวเองบ้างครับ
ค่ะอยากขอบคุณใครอีกไหมที่ในวันนี้ที่เจมีไนน์เดินมาถึงทุกวันเนี้ย
อยากขอบคุณตัวเองครับผม ที่มาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงก็ไม่รู้นะ <laughs> พาตัวเองมาอยู่ตรงนี้ได้ ผมก็งงนะผมอยู่ตรงนี้ได้ยังไง
ก็มันต้องให้เครดิตตัวเองด้วยแหละที่มาอยู่ตรงนี้ได้อยากรู้ว่าท่ามกลางการแข่งขันที่มันสูงมากๆแล้วศิลปินก็เกิดกันเยอะมากอ่ะ
อืมอืม ครับ ครับผม
เจมีไนน์เคยวางกลยุทธ์ของตัวเองไหมว่าเราจะทำยังไงให้คนจดจำเราให้นานที่สุด
ผมว่ากลยุทธ์ผม <laughs> อาจจะไม่ถึงขนาดกลยุทธ์หรอกผมแค่รู้สึกว่าความเป็นตัวเองนี่แหละดีที่สุดแล้ว แบบ
คิดว่าตัวเองต่างจากคนอื่นยังไงไอ้ที่ว่าความเป็นตัวเองเนี่ย
ผมคิดว่าถ้าในมุม ความเป็นผมนะ ผมใส่ความเป็นตัวเองในความเป็น ในเพลงเนี้ยคือสมมุติ ในเพลงผมก็จะมีความ ร้อง R&B นิดหน่อยแล้วก็ติดป๊อปนิดหน่อยอะไรเงี้ย
อืม
แล้วส่วนใหญ่คนที่ร้อง R&B กับป๊อปอะจะเต้นไม่ค่อยได้
อ่า
ใช่
จะไถๆไหลๆปกติ
ใช่ใช่คือเขาจะร้องเพลงแล้วเขาจะไม่ค่อยเต้นกันเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
ผมก็เลยรู้สึกว่าถ้าผมอะ mix ความเป็น R&B กับป๊อปเนี่ยเข้าไปในเพลงที่มันดูมีความเป็น T-pop มากขึ้นความทันสมัยมากขึ้นที่สามารถมีเพลงสามารถเต้นใน
ค่ะ
TikTok ได้ แล้วก็ใส่ความ R&B แบบเรื่อยๆเข้าไปในเพลงได้
ค่ะ
มันก็จะเป็นอะไรมุมใหม่ๆในวงการบันเทิงเหมือนกัน <laughs> ผมก็เลยแบบรู้สึกว่า
อ่า
อันเนี้ยไม่น่าจะหาได้น้อยครับจากคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่า
ค่ะ
ก็รู้สึกว่าการแข่งขันมันสูงจริงๆอ่ะตอนนี้เพราะว่ามี
ค่ะ
ศิลปินใหม่ขึ้นมาเต็มเลยมีทั้งบอยแบนด์เกิร์ลกรุ๊ปศิลปินเดี่ยวนู่นนี่นั่นอะไรเยอะแยะไปหมดเลยมีทั้งในไทยทั้งต่างประเทศอีกอะไรเงี้ย
ค่ะ
นั่นแหละ ก็ยากอยู่ครับ
ใช่ต้องยอมรับว่าในยุคของเจมีไนน์มันแข่งกันสูงมาก
<laughs> ยากจริงๆใช่
แล้วเวลาที่ใครจะดังมันก็จะดังอยู่แบบปุ๊บอยู่แป๊บหนึ่งแต่มันก็จะไปเร็วมากอ่ะ
แล้วก็หล่น ใช่ครับ
คือเวลาของการฉายแสงของเราตรงนั้นน่ะมันสั้นมากเลยอ่ะ
อืม ใช่ใช่ใช่
ซึ่งนั่นหมายความว่าเราก็ต้องคอยแบบจุดพลุให้ตัวเองตลอดเวลาให้เราสว่างไสวตลอดเวลาอะไรเงี้ย
นั่นแหละยาก
นั่นเป็นสิ่งที่ทำยากมากในเจนนี้เท่าที่พี่เห็นนะคะ
อ่า ใช่ใช่
งั้นเจมีไนน์ก็ต้องคอยมีไฟตลอดเวลาในการแบบคิดอะไรใหม่ๆเนาะ
อืม ครับผม ใช่มันเหมือนแบบที่เขาบอกกันว่าแบบ
ใช่ไหม
เราจะขึ้นไปอยู่แบบที่หนึ่งเนี่ยมันไม่ได้ยากเท่ากับการที่จะค
อืม ให้มันสม่ำเสมอ
งอยู่ตรงนั้นใช่ครับผม
ใช่ใช่
มันยากมากเพราะว่ามีใหม่ๆขึ้นมาตลอดมันชึบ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 แบบ
ค่ะ
โอ้เราจะทำยังไงให้มันแบบให้มันแหวกไปดีหรือว่าให้มันดีสุดๆไปเลยดีอะไรอย่างเงี้ย
ถามถึงโฟร์ทบ้างดีกว่า เขาก็เป็น
ได้ครับ
partner ที่ดีกับคุณมากๆเลย ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ก็ทำงานด้วยกันอยู่ครับผมก็ทำงานด้วยกัน
ค่ะ
มาประมาณ4 ปีแล้วครับผม
ค่ะ
3-4 ปีละก็รู้สึกไม่เคยมีปัญหากันเลยครับผม
แล้วโอเคไหมคะช่วงนี้
โอเคครับผมเป็นคนที่ผมรู้สึกว่าทำงานด้วยแล้ว สบายใจ
สนับสนุนโดยบ้านและสวนแฟร์ซีเล็ค 2026 จองบูธ 090 197 8310
ถามถึงโฟร์ทบ้างดีกว่า เขาก็เป็น
ได้ครับ
partner ที่ดีกับคุณมากๆเลย ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ก็ทำงานด้วยกันอยู่ครับผมก็ทำงานด้วยกัน
ค่ะ
มาประมาณ4 ปีแล้วครับผม
ค่ะ
3-4 ปีละก็รู้สึกไม่เคยมีปัญหากันเลยครับ
แล้วโอเคไหมคะช่วงนี้
โอเคครับผมเป็นคนที่ผมรู้สึกว่าทำงานด้วยแล้ว สบายใจเป็นคนที่ทำงานด้วยแล้วแบบ ไม่ต้องพูดเขาก็รู้ว่าผมคิดอะไรอยู่อะไรเงี้ย
ค่ะ
ซึ่งหายากมากๆ ในการทำงานกับใครบางคนที่จะคลิกกับเราได้ขนาดนั้นนะเพราะว่าผมรู้สึกว่าการที่ใครบางคนจะสามารถทำ ทุกอย่างแบบที่เราทำได้เหมือนกันอ่ะ
ค่ะ
มันยากไงอ่ะสมมุติแสดงผมก็เริ่มแสดงมากับเขาใช่ไหมเขาก็แสดงเก่ง การที่ผมมาร้องเพลงตอนแรกเขาก็ร้องเพลงไม่เป็นเลย
ค่ะ
จนวันหนึ่งเนี่ยเขาสามารถร้องเพลงได้เต้นได้อะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่า คนที่แบบมันจะไปได้ทุกอย่างกับเราอย่างเงี้ยมันหาได้น้อยมากๆแล้วมันเป็นเคมีเดียวกันมันพูดภาษาเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็สามารถเข้ากันได้โดยที่งงๆกันนะเพราะว่าไลฟ์สไตล์เราคนละ
มันเคมีเดียวกันเนาะ อืม
way เลยครับแบบไปซ้ายไปขวาเลย
คนละแบบเลย โฟร์ทเขาชอบอะไรเหรอคะเขาไปทางไหนอะ
เขาชอบทุกอย่างที่ผมไม่ค่อยทำ
เช่นอะไรขอสัก2-3กิจกรรม
<coughs>
ที่คุณไม่เอาเลย
เขาชอบกินเผ็ด
อ่า
เขาชอบกินเผ็ดเขาชอบไปฟิตเนส
อ่า
เขาชอบอยู่ห้อง เหมือนแบบเหมือนเพื่อนเพื่อนเพื่อนของเรามันคนละกลุ่มกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันก็เลยไปได้กันได้
ค่ะ
แบบไปเที่ยวด้วยกันลำบากนิดสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเข้าใจ
แต่ก็
แต่ในด้านงานก็คือ support กันได้ดี
แต่ด้านงานนี่คือแบบโอ้โห perfect
อืม
ใช่ก็คือแบบใช่เลยไม่เคยทำงานกับใครแล้วรู้สึกแบบ เออมันใช่ว่ะอย่างเงี้ยขนาดนี้
คลิก จริงๆต้องขอบคุณคนที่เขาจับคู่คุณให้มาด้วยกันครั้งแรกด้วยนะที่เขามองเห็นเคมีบางอย่าง
ใช่เออเขามองเห็นได้ยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
จริงๆถ้าเราไปแต่งงานผิดคนในตอนนั้นเราก็อาจจะเหนื่อยเหมือนกันนะ
อืม
คือหมายถึงในตอนแรกถ้าเราแบบเกี่ยวกันผิดคนอ่ะ
ใช่
อืม
มันเป็นอะไรที่ magic เหมือนกันนะ magic มากเลยแบบมัน
เนาะ
เขารู้ได้ยังไงว่าเราจะเป็นอย่างนี้กันได้ขนาดเนี้ย
ค่ะ จริงๆใครเป็นฝ่าย support ใครมากกว่าระหว่างเจมีไนน์กับโฟร์ท
<laughs> จริงๆก็แบ่งกัน support กันนี่แหละครับผมใน
นะคะ
part ของการแสดงนี่ผมรู้สึกว่าผมไม่มั่นใจแต่ว่าเขามั่นใจเขาก็
ค่ะ
support ผม แต่ถ้าในมุมของการร้องเพลงการเต้นอะไรเงี้ยผมก็จะ support เขา
อ่า
เพราะตอนแรกเขาก็ทำไม่ทำเขาไม่เคยทำอะไรเงี้ยครับผม
ค่ะ
ใช่ก็แบ่งกัน support กันไปกันมาครับผม
แล้วถ้าให้เจมีไนน์มองตัวเองบนเส้นทางบันเทิงตรงนี้ค่ะ
ครับผม
ตอนนี้รู้สึกว่าตัวเองแบบว่าต้องให้คะแนนตัวเองสักนิดนึงว่า มาขนาดนี้แล้วให้คะแนนตัวเองที่เท่าไหร่ดี
6แล้วกันครับ เพราะรู้สึกว่าก็ทำมาประมาณหนึ่งที่ถือว่าพูดได้กับตัวเองแล้วว่าประสบความสำเร็จได้ประมาณหนึ่งแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าก็ยัง ไม่สามารถพูดกับคนอื่นได้ว่าเราประสบความสำเร็จแล้วอะไรเงี้ย
ค่ะ
เพราะมันมีอีกหลายทางมากๆที่เราสามารถไปได้แล้วก็เราเพิ่งเข้าวงการมาแป๊บเดียวเอง
ค่ะ
รู้สึกว่าเรายังมีอะไรอีกหลายอย่างที่เรายังไม่ได้ทำแล้วก็
ค่ะ
ยังมี อะไรที่เราสามารถพัฒนาตัวเองได้อยู่อะไรเงี้ยเรายังไม่ได้ที่สุดของอะไรสักอย่างหนึ่งเลยอะไรเงี้ย
ค่ะ
เลยรู้สึกว่า อยาก ทำอยากทำดูว่าเราจะไปได้สุดถึงตรงไหน
เจมีไนน์ <coughs> ในฐานะที่คุณนะเป็นไอดอลกับเด็กๆหลายคนเลยอะถ้ามีเด็กที่เขามีฝันอะไรสักอย่างในชีวิตเขาแบบคุณ
ครับ
อยากจะพูดให้กำลังใจหรือชี้แนะแนวทางอะไรให้เขาหน่อยไหมคะ ว่าเขาต้องทำยังไง
ผมว่า ไปใน เพสของตัวเองแล้วกันอย่าเร่งตัวเอง อย่ารู้สึกว่าเฮ้ยตอนนี้เรายังเด็กอยู่เรามีไฟเราต้องรีบทำนะก่อนที่แบบคนอื่นเขาจะทำกันหรือว่า ผมรู้สึกว่าถ้าเรามีของอยู่แล้วอะ แล้วก็ถ้าเราพัฒนาตัวเองตลอดเดี๋ยวโอกาสมันวิ่งเข้ามาหาเราเอง
ค่ะ
ในเวลาที่ถูกต้องแล้วก็ในเวลาที่เราพร้อม แต่เราก็ไม่ได้หมายความว่าเราสามารถไม่วิ่งไปหาโอกาสเองนะเราก็วิ่งไปหาโอกาสได้แต่หมายถึงเราก็วิ่งไปในเวลาที่เราพร้อมเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่า
ค่ะ
เวลาช่วงชีวิตอะไรเงี้ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆใช่เพราะว่าอย่างสิ่งที่ผมเสียไปในการเข้าวงการมาเร็วก็คือชีวิตในวัยเด็กที่เราสามารถ
ค่ะ
มีความสุขโดยที่ไม่ต้องสนอะไรใครก็ได้แล้วก็แบบมันเป็นชีวิตที่เราไม่สามารถกลับมาได้แล้วอะไรเงี้ย
ค่ะ
วัยทำงานเรามีตั้งแต่จนตั้งแต่เราเรียนจบจนถึงวันที่เราตายเลยอ่ะใช่ผมรู้สึกว่าเราทำงานเมื่อไหร่ก็ได้แต่ว่าชีวิตวัยเด็กที่เราแบบไม่สามารถกลับมาได้แล้วอ่ะมันหายากมากๆผมเลยรู้สึกว่าอยู่ในเพจของตัวเองที่เรารู้สึกว่าถ้าเราพร้อมตอนไหนเราอยากเข้าวงการตอนไหน ก็ เข้าตอนที่เราพร้อมนี่แหละไม่ต้องเร่งตัวเองเพราะว่ามันจะมีที่สำหรับคนที่มีความสามารถเสมอครับ
ค่ะ ค่ะแต่เมื่อกี้ชอบที่คุณพูดว่าหาของให้เจอก็คือหาความสามารถแล้วก็ศักยภาพตัวเองให้เจอก่อน
อืม ครับ
นี่ที่เหลือมันก็จะเป็นเรื่องของจังหวะและเวลาแล้วเดี๋ยวมันจะพาเราไปเอง
ใช่ ใช่บางคนแบบมีของเยอะมากๆความสามารถเยอะมากๆแต่ว่ายังไม่มีใครเห็นอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ อืม
ผมว่าเยอะแยะเยอะแยะเลยในไทยอ่ะเด็กไทยผมว่าเก่งมากๆนะ
เยอะเยอะเยอะ ค่ะ
แต่ว่าแบบ เราจะอยู่ในแสงเมื่อไหร่
ค่ะ
เมื่อไหร่คนจะมาเห็นแล้วให้โอกาสเราอะไรเงี้ย มันอยู่ที่จังหวะเหมือนกันเพราะมีคนที่เก่งกว่าผมเยอะมากเลยในวงการแต่ว่าแบบ
ค่ะ
มันอาจจะยังไม่ใช่จังหวะเวลาของชีวิตเขาอะไรเงี้ย
เนาะ
ใช่ผมก็รู้สึกผมโชคดีตรงนี้แหละจังหวะมันได้พอดี ครับ
ขอบคุณมากค่ะวันนี้นะคะที่มา
ขอบคุณมากครับพี่แอนครับ เป็นเกียรติมากครับ
เป็นเกียรติให้กับรายการนะคำพูดของคุณแบบที่คุยมามันมีหลายประโยคหลายคำมากเลยพี่ว่ามันต้องไป
ผมเป็นเกียรติเหมือนกันครับ
ปลดล็อกอะไรบางอย่างสำหรับคนฟังโดยเฉพาะคนวัยเดียวกับคุณที่เขามองเห็นคุณเป็นตัวอย่าง
โอ้เป็นตัวอย่าง
นะคะ
<laughs> ครับผม
ขอบคุณมากนะคะพี่ชอบคุณมากนะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่แอนครับ อุ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผม
กลับมาพบกับแอนและแพรว talk TV ได้ใหม่นะคะทุกวันศุกร์เวลา 4 ทุ่มครึ่งทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง34ค่ะและสามารถรับชมรายการย้อนหลังนะคะได้ที่ YouTube และช่องทางออนไลน์ของแพรวแมกกาซีนที่สำคัญนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะเพราะว่าเรายังมีคอนเทนต์ดีๆให้ติดตามอีกเยอะเลยค่ะส่วนสัปดาห์หน้านะคะแอนและแพรว talk TV จะชวนคุณผู้ชมไปพบกับแขกรับเชิญคนไหนรอชมนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
AMARINTV.